ถึง คนคงต้องสงสัยแล้วว่า ไอ้วิชาปฏิทินโหราศาสตร์ไทยเนี่ย เวลาเรา เอาแค่แบบว่าคร่าวๆเนาะเวลาเรา อยากจะรู้เนี่ย ถ้าบางคนเขาบอกว่าดูดวงทำไมต้องใช้ปฏิทินโหราศาสตร์ไทย ก็คนเรามันมีชะตาจากฟากฟ้าค่ะมันก็ ตั้งแต่เวลาเกิด <laughs> เกิดตอนไหนเกิดจังหวัดอะไรเกิดกี่โมงซึ่ง เวลาดูดวงบางทีเขาบอกว่า เป็นคนเราเนี่ยเกิดมาเป็นฝาแฝดกันนะ เกิดมาเป็นฝาแฝดกันเลยแต่ทำไม ดวงชะตาไม่เหมือนกัน ใช่ไหมดวงชะตาอีกคนหนึ่งดวงดีอีกคนหนึ่งไม่ดี ใช่ไหมเนี่ยแต่เวลาเนี่ยพอเวลามันคลาดเคลื่อนเนี่ยไปสักคนนี้คนที่เกิดก่อน5 นาทีคนน้องมาเกิดตามทีหลังเป็นฝาแฝด ใช่ไหมดวงชะตามันก็ เปลี่ยนไปแล้วอ่ะ ใช่ไหมครับพลิกฝ่ามือไปแล้วอ่ะ แต่เนี้ยสำหรับดิฉันน่ะดูดวงตัวเองนะที่ เกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นเนี่ย นะคะตอนนี้มันก็จะเป็น ถ้าทุกคนบอกว่ามันดวงไม่ดีหรือว่ามันแย่อะไรอย่างเงี้ยนะฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นทั้งโลกนะ น่าจะเป็นทั้งโลกเลยมันไม่ใช่ดวงใครดวงหนึ่งนะเพราะตอนเนี้ยมันก็รู้อยู่ว่าเราเกิดโควิด-19 ใช่ไหมคะ เราเกิดโควิด-19 แล้วมันก็เกิดโรคระบาดซึ่งโรคระบาดมันก็จะทำให้ธุรกิจต่างๆมันก็ หยุดชะงักเศรษฐกิจไม่ดีคนไม่ใช้เงินคนไม่มีเงินคนยากจนมากขึ้น ใช่ไหมแต่ส่วนหนึ่งนี่คือเป็นพื้นฐาน เคยพูดไปแล้วบนอินสตาแกรมนะว่าจะเกิดโรคระบาดคนตาย เคยพูดพิมพ์ผ่าน อินสตาแกรมเพราะว่ามันเป็นมนุษย์จะอยู่ทับดวงเมืองก็คือลัคนาราศีเมษ ใช่ไหมที่ฉันเคยพูดไปแล้วแล้วก็จะมี พระราหูนี่ก็ทำมุมที่เล็งกับลัคนาราศีเมษทำให้เกิดโรคระบาดทั่วโลกทำให้เกิดคนตาย นะคะ นี่ก็คือเคยพูดไปแล้วบนอินสตาแกรมเพราะตอนนั้นเคยคำนวณนะแต่ก็ไม่ได้ซื้อโฆษณาโปรโมทอะไร ก็ออกมาแม่นยำอย่างที่บอกว่านี่คือวิชาโหราศาสตร์ไทยเพราะวิชาโหราศาสตร์ไทยนะพอเราเรียนไปปุ๊บ เราก็จะรู้ว่า สามารถไปทำนายโรคระบาดได้ด้วยนะว่าเราเรียนหลักสูตรวิชาโหราศาสตร์ไทยแล้วไป คำนวณ โรคระบาดได้ด้วยนะคะไปทำนายภัยพิบัติ อย่างสึนามิเนี่ย ยกตัวอย่าง สึนามิที่เกิดที่พังงากระบี่ภาคใต้ ภูเก็ต ทำไมต้องมีคนตายหมู่ ทำไมต้องเกิดสึนามิ ใช่ไหมฮะเพราะว่าตอนนั้นที่เคยดูเหตุการณ์ที่เกิดสึนามิเนี่ยมันเกิดที่ ชายทะเลแต่ตอนนั้นน่ะที่เคยดูโหราศาสตร์มันมี ดาวอาเพศ ดาวอาเพศภัยดวงหนึ่งที่เรียกว่าดาวเสาร์ นะคะ ดาวเสาร์มันอยู่ในมุม อับ นะ มันก็เลยทำมุม ในช่วงเวลาของปลายปีที่เกิดสึนามิ นะคะ ดาวเสาร์กับดาวมฤตยูมันก็จะกุมกันอยู่ ซึ่งภาษาโหรเนี่ยคำว่ากุมกันอยู่นี่คือ จะลักษณะทำมุมแหลมปลายหอกแล้วก็แทงใส่กัน ซึ่งนี่คือวิชาโหราศาสตร์ก็ ทำให้ เกิดการสูญเสียการตายกันพลัดพราก แล้วมันจะส่งกำลังเป็นแบบทวีแรงเป็นกำลัง2เท่าเลย นะคะสำหรับ มฤตยูกับดาวเสาร์เพื่อมันทำลักษณะแบบแทงกันเป็นมุมปลายหอกนี่คือ ตามลักษณะวิชาเรียนที่สอนของโหรภูหลวงนะ แต่อาจารย์ใครอาจารย์มันอันนี้ฉันก็ไม่รู้แต่ฉันเรียนจากโหรภูหลวง ซึ่งก็ได้เรียนรู้มาแบบนี้นะคะแต่ซึ่งประสบกันจริงที่ดูดวงเนี่ย ตรงแล้วก็แม่นยำทั้งเกี่ยวกับ สุขภาพโรคภัยไข้เจ็บต่างๆในจุดในส่วนในพอเราดูปุ๊บ เราเรียนวิชาโหราศาสตร์ปุ๊บเราสามารถรู้นะคนนี้เป็นโรคอะไร คนนี้เจ็บปวดบริเวณไหนของร่างกาย แม่นยำมาก นะคะเคยเข้าไปดูดวงให้พี่คนหนึ่ง แล้วก็ดูไปปุ๊บแล้วบอกเงี้ยพี่ขาพี่เนี่ยดีนะมีปัญหาเกี่ยวกับขา หัวเข่าเดินอะไรเจ็บแข้งเจ็บขาเนี่ยเส้นอะไรอย่างนี้นะกระดูกกระเดิกข้อเคล็ด กระดูกพรุน เขาก็ยังตกใจว่าเอ๊ะรู้ได้ยังไงวะและซึ่งเราก็ไม่ได้ไปสนิทชิดเชื้อกับพี่เขา ก็ดูให้เขาฟรีคือช่วยไงช่วยเขาไงเขาก็บอกว่าเอ้ยวิชาโหราศาสตร์ไทยเป็นวิชาที่รู้ขนาดนี้เลยเหรอว่า เป็นโรคกระดูกพรุนบริเวณช่วงขาแล้วเราก็ดูให้แกไปแกก็บอกอุ้ยทำไมมันแม่นขนาดนี้ก็บอกว่าเรียนมันเป็นวิชาที่ต้องเรียน วิชาที่ต้องเรียนรู้เหมือนวิชาทั่วไปที่เราเรียนกันนั่นแหละแต่มันมีหลักเกณฑ์ ใช่ไหมคะมันมีเกณฑ์มันมีหลักเกณฑ์มันมีตำแหน่งดาว ซึ่งแต่ละตำแหน่งดาวนี่แหละ นะคะในตั้งแต่ลัคนาราศีเมษไปจนถึงลัคนาราศีเมถุน ราศีสุดท้ายเลย นะคะก็ เป็นตำแหน่งที่สามารถบอกตำแหน่งได้เลยว่า ร่างกายบริเวณอยู่สัดส่วนไหนตำแหน่งนี้คืออะไรถ้าตำแหน่งนี้คือหัวแขนขาคอมันก็จะไล่ไปตามลัคนา ตรง เขาเรียกว่าเวลาเราเรียนโหราศาสตร์เนี่ยนะคะมันจะเป็นเหมือนนาฬิกาเป็นกลมๆนี่แหละนาฬิกาก็จะหมุนไปนี่ก็ตามง่ายๆมันจะมีช่องของมันเลย ไล่ไปเลยแล้วก็เมษ เมษพฤษเมถุนกรกฎสิงห์กันตุลพิจิกธนูมังกรกุมมินนี่ซึ่งเราก็จะตีกราฟ เป็นเหมือนนาฬิกาถ้าเราง่ายหน่อยก็จะเปรียบเทียบกับโหราศาสตร์ก็เหมือนกันนาฬิกานาฬิกาก็มีการเคลื่อนที่ไง ใช่ไหมเคลื่อนที่ไปแต่ละนาทีแต่ละองศาเราก็เคลื่อนที่ไปนี่คือนาฬิกาแต่ถ้าโหราศาสตร์มีการเคลื่อนที่ไหม มีการเคลื่อนที่เพราะดาวแต่ละดาวจะย้ายองศาทุกๆเดือน นะคะบางทีใน15วันดาวก็ย้ายแล้วดาวก็จรเขาเรียกว่า ดาวจรวงนอกนะคะแต่ถ้าดาวที่อยู่วงในก็คือดาวเจ้าชะตากำเนิด นะจะบอกว่าดาวไอ้เจ้าชะตากำเนิดเนี่ย นะคะมันก็คือดวงใครดวงมันละเพราะมันจะไปเหมือนกันไม่ได้ดาวกำเนิดนี่มันอยู่วงในดาวจรเนี่ยมันอยู่วงนอกก็สรุปประมาณนี้นะคะ